ของได้รับบริจาค มาแล้วนะครับจากพี่ชลวรรณดีรุ่งโรจน์ แล้วก็มีจาก น้องๆทีม กูไม่คอย นะฮะนะครับเป็นแฟนนานุแฟนของไทยโลคอลลิสต้าก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ <coughs> จะแพ็คนำส่ง ไปที่อำเภอแม่เสลียงแล้วก็ส่งต่อไปที่อำเภอสบเมย loading เรียบร้อยนะครับ ชุด PPE จำนวน 10 กล่องนะฮะรวมแล้วก็น่าจะประมาณ500ชิ้นเป็นไซส์ L แล้วก็ XL แล้วก็มีของจากทีมกูไม่คอยนะฮะ น้องๆช่วยส่งมาสมทบตอนแรกว่าจะเอา รีโวไปแต่ฝนตกแฉะกลัวไม่รอดแน่นอน ก็เลยใช้ รถตู้ของไทยโลคอลลิสต้าไปส่งนะครับวันนี้เหลือ ทีมสมาชิก2คน นะฮะที่เหลือท่านอื่นอาจจะติดภารกิจก็ ไว้ค่อยว่ากันรอบหน้าเหลืออีก2กล่องตรงนี้ ครับเดี๋ยวสักครู่ก็จะออกเดินทางแล้วไปแล้วออกเดินทางได้นะครับวันนี้มี2คน นะครับมีป้ากับลุง <laughs> ตอนนี้วันนี้แต่ออกเช้าหน่อยออก 9 โมงเช้า ก็คาดว่าสักเที่ยงนิดๆก็น่าจะถึงแม่เสลียงแล้วก็หวังว่าน่าจะ ไม่เจอ อุปสรรคอันใด นะครับก็เมื่อเช้าฝนตกนิดหน่อย หยุดไปละนะฮะก็ระหว่างทางก็คิดว่าน่าจะเจอบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะค่อยเอาข้อมูลเพิ่มเติมมาฝากกันว่ายังมีความต้องการกันอยู่หรือเปล่า นะครับแต่ว่าระหว่างนี้ก็ส่งของที่อยากจะ ไปช่วยเหลือให้กับพี่น้องสบเมยก็ยังส่งมาได้อยู่นะครับ ที่เพจ อาสาสมัครท่องเที่ยวไทย นะฮะหรือว่าท่านใดอยู่ในเชียงใหม่ต้องการให้เราไปรับ ก็แจ้งความจำนงมาได้เลย <coughs> นะฮะเดี๋ยวจะไปรับให้ขอบคุณครับ
เป็นทีใช่ไหมโอเค
ครับ ล็อต2ส่งมอบเรียบร้อย
ครับผมขอบคุณครับผมให้จัดส่งให้เรานะครับชุด
ครับผม
PPE นะครับก็ผมก็คือจะได้รับแล้วก็จะไปกระจายต่อในพื้นที่นะครับถ้าในโรงพยาบาลแล้วก็คือในส่วนของรพสตแล้วก็คือในส่วนพื้นที่ที่มีอสมที่จะต้องเข้าตรวจเช็ค ชาวบ้านที่ ได้ ผู้ติดเชื้อนะแล้วก็รวมไปถึงคือการคัดกรองในพื้นที่ ชุมชนห่างไกลในชายแดนนะครับผมอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ ที่ได้ ผู้ใจบุญนะคือที่ได้รับบริจาคเรานะครับคุณ อะไรนะ
ชลวรรณ
ชลวรรณนะครับผมที่คุณชลวรรณนะครับที่ได้บริจาคชุดของก็คือเราก็ได้ชุดตรวจ ATK นะครับได้ไป 1,000 ชุดเราก็ได้กระจายไปทุกพื้นที่แล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นชุดเพื่อที่จะ ช่วยนะครับ save ในส่วนของ บุคลากรด่านหน้านะครับเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือดูแลชาวบ้านนะครับผมขอบคุณครับ
อัปเดตสถานการณ์หน่อยครับเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ครับตอนนี้ก็คือในส่วนของพื้นที่นะครับตอนนี้คือถ้าเป็นชุมชนชายแดนที่ครั้งช่วงก่อนที่ค่อนข้างที่จะมีการระบาดที่จะ เยอะเนี่ยก็คือตอนนี้ก็คือส่วนหนึ่งก็คือก็มีการรักษาแล้วก็หายแล้วนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือก็อยู่ในช่วงที่คือกำลังรีเช็คเพื่อที่จะดูว่าคือมันยังมีเชื้ออยู่ไหมแล้วก็คือยังมีชุมชนบางส่วนที่ยัง ไม่ได้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยก็คือยังรอการ ตรวจเพื่อที่คือจะได้คัดแยกนะครับก็คือตอนนี้ก็คือในหมู่บ้านสบเมยนะก็คือตอนนี้เกือบทั้งหมดนะคือ เกือบหายเกือบทั้งหมู่บ้านแล้วตอนนี้นะครับก็คืออันนี้คือล่าสุดนะครับก็เมื่อเช้าเนี่ยก็คือทางรพสตคือก็แล้วก็ชุดควบคุมโรคก็เข้าไปตรวจเพิ่มอีกก็คือหมายถึงว่าคือตรวจซ้ำ ผู้ที่ ครั้งก่อนที่คือมีการตรวจแล้วคือเจอนะครับก็คือมีเชื้อบวกนะครับเขาก็เลยคือพักอาการแล้วคือเพื่อจะรักษาและตอนนี้ก็จะตรวจเพิ่มในส่วนของชุมชนใกล้เคียงแล้วก็คือในส่วนของเด็กๆแล้วกลุ่มเสี่ยงที่ยังรอการตรวจนะครับผมก็คือวันนี้พรุ่งนี้ก็คือก็มีการตรวจเรื่อยๆครับผมครับ
ผมขอบคุณมากครับ
ครับผม
เดินทางปลอดภัยเนาะ
ครับครับผม
คร
คัรับขอบคุณครับ
บสวัสดีครับ